ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะของเป็นขององค์การแพทย์นะคะแล้วก็จะมี
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเวทีนี้นะคะแยกปทุมวันค่ะ ในตอนนี้ คุณลังสีมานะคะได้ยืนพูดอยู่บนเวทีนะคะในเรื่องของการ
อาสาสมัครนะคะอีกมากมายถ้าท่านป่วยเนี่ยท่านก็สามารถมาขอยาได้
เตรียมความพร้อมต่างๆที่
หรือว่า
ในการวางแผนต่างๆเรา
ถ้าเกิดว่า จะขอให้
ไปชมในบรรยากาศของ
รังสีมาได้ช่วยอะไรนะคะ
เวทีนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ขอให้ติดเมื่อดิฉันมารับ หน้าที่ตรงนี้นะคะดิฉันก็ จะจ้างให้คนเนี่ยมาดูแลความสะอาดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะเน้นเรื่องนะคะความสะอาดของส้วมความสะอาดของบริเวณนี้เพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้อยู่สุขสบายนะคะสิ่งแวดล้อมดีร่างกายก็จะดีจิตใจก็จะดีเพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะได้อยู่ร่วมกันนะคะอย่างมีความสุขแล้วก็ชัยชนะใกล้จะมาถึงแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะร่วมมือร่วมใจกันนะคะทำเพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะและนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะในส่วนของแยกเวทีปทุมวันนะคะทางด้านของซ้ายมือนะคะถ้าคุณผู้ชมมาจากด้านหลังเวทีค่ะเวทีตรงนี้เต็นท์เนี่ยเป็นส่วนของโรงพยาบาลศิริราชนะคะก็จะมีเต็นท์ประจำทางด้านของการแพทย์และการพยาบาลค่ะรักษา ผู้บาดเจ็บแล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของผู้ป่วยนะคะที่มีอาการเล็กๆน้อยๆนะคะก็ประจำจุดอยู่ณจุดตรงนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะตรงจุดของหน้า เอ็ม บี เค Hall นั่นเองค่ะและในจุดนี้นะคะก็จะเป็นในหน่วยของกองอำนวยการของทางด้านการแพทย์ของสำนักงานกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะเอ่อเดี๋ยวเรามาร่วมสอบถามพี่ๆเขากันนะคะในเรื่องของกิจกรรมในช่วงของคืนที่ผ่านมาและก่อนหน้านั้นนะคะว่ามีในเคสของคนไข้เยอะมากน้อยแค่ไหนค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราสอบถามพี่ทวีพงศ์กันนะคะว่าในส่วนของกิจกรรมในช่วงของคืนที่ผ่านมากับสำหรับช่วงคืนคืนก่อนหน้านี้นะคะมีเคสคนไข้เป็นมากน้อยแค่ไหนคะ
คนไข้ก็เป็นผู้ป่วย ที่อยู่กันที่นี่ประจำแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ครับก็จะมาใช้บริการ
อืม ได้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยที่เราแจกแจกกันเนี่ยเป็นเป็นในส่วนเรื่องของแอมโมเนียหรือว่าต้องใช้รถฉุกเฉินเลยหรือว่ายัง
มีบ้างครับรถก็มีแอมโมเนียส่วนใหญ่แล้วก็ปวดเมื่อยเป็นไข้รถนำส่งก็มีครับ
ค่ะในสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยในการ standby ของที่นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับผมของกรุงเทพมหานครครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่คอยช่วยเหลือประชาชนในจุดของ เอ็ม บี เค Hall แห่งนี้ค่ะในเรื่องของความสะอาดนะคะของทางสำนักงานเขตปทุมวันนะคะได้มีการเก็บขยะอย่างเป็นระยะระยะนะคะในเรื่องของสาธารณูปโภคในเรื่องของความสะอาดในเขตของปทุมวันสำหรับทางกาดเองหรือว่าผู้ดูแลในส่วนของเวทีของกลุ่มกปปสนะคะเองก็มีเจ้าหน้าที่ถือถุงดำนะคะแล้วก็ ช่วยในการทำงานแล้วก็วางเป็นจุดๆในการรักษาความสะอาดของสำนักงานเขตปทุมวันแห่งนี้ค่ะ
ประเทศไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะหนูนาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แยกปทุมวันค่ะที่นี่เป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่แกนนำของกลุ่มกปปสนะคะได้
ที่มีลุงกำนันสุเทพ เป็นหัวหน้าชุด สามารถที่จะนำเรา ปฏิรูปประเทศไทย
แกนนำหลักนะคะก็คือคุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ได้แน่นอนครับพี่น้องครับ
พี่น้องเห็นด้วยไหมจ๊ะเห็นด้วยแล้วเป่านกหวีดดังๆหน่อย
นั่นเองค่ะ และในที่เสียงดังอยู่ในขณะนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเสวนาของกลุ่มพี่น้องประชาชนแล้วก็
ค่ะแล้วอีกท่านหนึ่งล่ะคะคิดยังไงกับการปฏิรูปการเลือกตั้งบ้าง
ตัวแทนของกลุ่มภาคใต้ค่ะที่ได้เดินทางมายังจุดนี้นะคะแล้วก็ได้ร่วมเสวนาในการเจรจากันต่างๆที่จะเป็นแนวทางที่เกิดขึ้นในวันต่อไปค่ะ
ครับผมขอพูด ลาก่อนนะครับเพราะว่า เราปฏิรูปนี้เหมือนกับทำความสะอาดบ้านพื้นที่ทุกอย่างเราจะได้ดูดี
และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของแยกปทุมวันในวันนี้ค่ะ
ได้เป็นระเบียบทุกอย่างนะครับพี่น้อง